ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่ง ประกาศเตือนภัยลักษณะอากาศพายุดีเปรสชันฉบับที่หนึ่งลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเนื้อหาใจความของประกาศนะครับโดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะครับในขณะนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสามจุดศูนย์ องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไปนะครับจะส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทะเลอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการรวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยามาประกาศแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องประกาศณวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ